มาค่ะทุกคน คลิปนี้ Tangkwa travel the world เกิดจากความข้องใจของเจ้าของช่องเองนะคะ ว่าเจดีย์หักทำไมถึงเรียกว่าเจดีย์หัก แล้วก็เอาใจชาวราชบุรีนิดนึง ไหนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในนี้ใครอยู่ราชบุรีกันบ้างคะ มีความสนใจที่แบบอยากจะไปซื้อบ้านที่นั่นในอนาคตด้วยนะคะ ก็เลยแบบมาสำรวจ Google Earth นิดนึง เลยนำพิกัดนี้มาฝากนะคะ ที่เห็นนี้คือเจดีย์หักค่ะ ซึ่งเป็นโบราณสถานสมัยธารวดีถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะคะ มีอายุที่ยาวนานมากๆมาแล้ว ตั้งอยู่ริมถนนราชบุรีเขางูค่ะ โดยตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเลยนะคะ องค์พระเจดีย์เนี่ยก่อสร้างขึ้นมาด้วยอิฐสอดินผสมกับยางไม้ ฐานเป็นรูปแปดเหลี่ยมค่ะ สาเหตุที่ชาวบ้านเขาเรียกขานกันว่าเจดีย์หักนี้นะคะ ก็เนื่องมาจากในพ.ศ. 2480 เนี่ย องค์พระเจดีย์ค่ะ ในส่วนยอดเนี่ย ปลายยอดเจดีย์นั่นเอง ได้แตกหักออกจากตัวเจดีย์ออกมานะคะ ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าเจดีย์หัก เป็นสัญลักษณ์และที่มาของชื่อตำบลเจดีย์หักค่ะ นี่เราจะเห็นว่าด้านบนก็มีต้นไม้ด้วยนะ มันก็แบบขึ้นได้ทุกที่จริงๆนะคะ นี่เป็นโบราณสถานที่น่าทึ่งอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าขนาดเราเห็นในณปัจจุบันเนี่ย มันยังทำให้เรามโนภาพเห็นในยุคที่มันเจริญรุ่งเรืองได้ด้วยนะคะ อันนี้หลับตาเห็นภาพเลย อ่ะโอเค ชาวเมืองโอ่งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ และถ้าอยาก support เราโดยตรงเนี่ย ต้องไม่พลาดการ Subscribe กับกระดิ่งช่องกันไว้ สามารถแนะนำคอนเทนต์ได้นะคะ อยากจะให้ไปที่ไหนแต่ช่วงนี้ในช่วงที่ปั่นยอดชั่วโมงให้ผ่านกฎเนี่ย ขอเป็นที่ที่แบบมหัศจรรย์ลี้ลับ หรือว่าหลอนๆไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าจะได้ทำให้ยอดชั่วโมงเนี่ยมันขึ้นไวๆ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่กับ Tangkwa และช่อง Tangkwa travel the world บ๊ายบายค่ะ